กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Roblox map King Legacy กันด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้ว DwanSwan เกมมิ่ง ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการนำผลอีกแล้ว ซึ่งวันนี้ผมจะมา <laughs> ทำการนำผลมืดตื่น skill B ไปตบเจ้าทะเลเนี่ยทุกคนนะมาดูว่าเราจะตบได้เอาอีกแล้ว <laughs> คำเดิมมาดูว่าเราจะฆ่าทะเลได้ง่ายหรือเปล่าทุกคนนะด้วยผลมืดตื่นนะก็จะมาทำการกินเขาเลยนะก็จะใช้ skill B ทุกคนนะทำการปล่อยใส่เขานะปล่อย skill B ทุกคนของผลมืดตื่นนะใส่เขานะก็ผลนี้ก็เป็นผลตื่นที่ไม่มีใครอยากจะใช้มันเท่าไหร่เลยทุกคนนะโอเคคลิปนี้ผมก็จะมาโชว์นะครับผมว่าผลมืดตื่นเนี่ยสามารถที่จะโซโล่เจ้าทะเลได้ดีทุกคนนะนั่นคือผลมืดตื่น skill B เนี่ยทุกคนนะ skill นี้นะปึ๊บนี่ทุกคนนะ skill ยิงแบบวงกว้างนะถ้ามันแบบสู้กับมอนแบบตัวเล็กมันก็ไม่ค่อยดีทุกคนนะแต่ว่าถ้ามอนนี่มันตัวใหญ่นะบอกเลยว่าเดินเต็มนี่คือว่า damage แสนเลยทุกคนนะ ผมพูดจริงนะแสนทุกคนแสนจริงนะ ถ้าโดนเจ้าทะเลแบบเต็มๆเนาะโอเคผมก็จะมาพิสูจน์ให้ดูเลยละกันทุกคนนะเพื่อให้คนเล่นผลนี้เยอะขึ้นนะเพราะว่าผลนี้ไม่มีใครเล่นเลยโอเคแล้วก็เจ้าทะเลทำการเกิดแล้วทุกคนนะก็จะใช้ skill B ทุกคนนะเป็นส่วนใหญ่นะ ทุกคนก็น่าจะรู้ skill ผลมืดตื่นหมดแล้วนะผมคงจะไม่ต้องรีวิวแล้วมั้งทุกคนน่าจะรู้กันแล้วนะโอเคเผื่อใครยังไม่รู้นะก็รีวิวก่อนนะโอเคมา skill Z นะเป็น พลังดูดปีศาจนะเป็นการดูดทุกคนนี้ประมาณนี้นะ นี่ทุกคนโคตรเท่นะ damage 10,000นะแล้วก็ skill X ครับผมนะหลุมดำอะหลุมดำมหึมานะนี่เป็นไงทุกคนก็มหึมาสมชื่อนะ damage 8,000นะคนแล้วก็ skill C ผมนะทอร์นาโดไม่กระหน่ำใช่ไหมโมไม่ใช่ไม่กระหน่ำทอร์นาโดโหมกระหน่ำ skill C ผมนะทอร์นาโดโหมกระหน่ำนะประมาณนี้ทุกคนนะ ก็เป็นการใช้พายุทุกคนนะพายุความมืดนะ damage 12,132นะแล้วก็ skill V ผมนะบอลมิติความมืดนะก็เรียกบอลมาฮะบอลที่เท่กว่าเดิมทุกคนนะแล้วก็คือ นี่แล้วก็ skill B ของเรานะ skill พระเอกของเรานะในคลิปนี้ฮึบนี่ทุกคนนะนี่ไหม ก็ damage ก็จะไม่แสนนะถ้าแบบตีมอนแบบตัวเล็กเนาะถ้ามอนที่แบบ hitbox ถ้าบอสที่มันแบบ hitbox ใหญ่เนี่ยบอกเลยว่าแรงมากนะคนนะถ้าโดน skill นี้เข้าไปนะสำหรับเจ้า skill B ทุกคนโอเคก็จะมาเจ้าทะเลทุกคนนะเป็นตัวที่จะเป็นตัวทดลองนะ <laughs> ให้เราทุกคนนะทดลอง skill V ด้วยว่ามันแรงจริงหรือเปล่าทุกคนนะหลายคนอาจจะไม่เชื่อนะโอเคผมจะพิสูจน์ให้ดูเลยละกันนะโอเคก็ผมเคยทำให้ทุกคนนะเอาไปตีให้ได้นะ skill B ผลมือนะเผื่อใครยังไปดูก็สามารถไปดูได้ทุกคนนะ โอเคตอนนี้ก็ทะเลนะเราจะมาทำการทดลอง <laughs> ไม่ใช่ทดลองเราจะโชว์ดีกว่าโชว์ว่าผลมืดมันดีขนาดไหนแล้วก็ให้คนดูที่ยังไม่เล่นผลนี้มาเล่นนะ <laughs> ว่าผลนี้กำลังจะโดนลืมแล้ว โอเคทุกคนนะขออนุญาตใส่เป็นนี่ฮะเป็นหมวกของ Sea King นะหมวกของเจ้าทะเลจะป้องกัน damage นะโอเคมาผมก็ใช้เจ้าคาถาทุกคนนะเป็นคาถานี่นะคาถาฮิวทุกคนนะเผื่อเลือดลดเนาะโอเคมาก็โซโล่เจ้าทะเลเลยทุกคนมาโอเคเปิดมามันก็เปิดเลยวะเปิดมามันก็พ่นน้ำเสร็จเลยอ่ะโอเคทุกคนมา skill B ผมอ้าว เห็นไหมทุกคนนะเจ้าทะเลยังกลัวทุกคนนะพูดถึง skill B ปุ๊บเจ้าทะเลมุดหนีปั๊บเลยเป็นไงทุกคน โอ้โหวันนี้มันดีขนาดนั้นเลยทุกคนโอเคมา skill B ผมดูนะดูทุกคนดูไว้ดูทำไมทุกคนดูดูหู120,000ทุกคนอย่างแรงนะเป็นไง เป็นไงทุกคนนะแรงไหมเชื่อหรือยังทุกคนนะว่าผลนี้มันแรงนะในการตีเจ้าทะเลตีบอสมันแบบ hitbox ใหญ่ๆนะทุกคน เป็นไงทุกคนนะแสนเลยนะมีผลไหนทำ damage ถึงแสนหรือเปล่าทุกคน หรือว่ามีวะโอเค นี่เป็นไงทุกคนนะเป็นเลือดเจ้าทะเลลดแบบเยอะมากๆเลยทุกคนโอเคมา skill มา skill Z แล้วก็ปุ๊บ โอ้โอ้ยโอเคโอเคลำบากอยู่ทุกคนนะผลนี้มันมี skill พุ่งเนาะโอเคต้องพึ่งบัตร Electro นะโอเคมา skill B ไปทุกคน skill B ปึ๊บ เป็นไงเป็นไงเจ้าทะเลเป็นไงเป็นไงทุกคนแสนโหอย่างตึงปึ๊บ นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเจ้าทะเลอึ้งไปทีทุกคนดูเจ้าทะเลดิอันนี้ผมโซโล่เลยทุกคนไม่มีใครช่วยเลยนะอันนี้คือเซิร์ฟสะเอ้ยเซิร์ฟส่วนตัวทุกคนนะปึ๊บโอเคไปเลย skill B ปึ๊บ เป็นไงทุกคนเอาเจ้าทะเลมุดหนีเลยเจ้าทะเลถึงกับมุดหนีทุกคนเป็นไงโอ้ยโดนเขาลามใส่ไม่กลัวครับไม่กลัวมาซีเจ้าทะเลเจอผลมืดหน่อยปึ๊บโอ้ยโอเคโอเค skill B ผมมา skill B ใหม่ครับ เป็นไงทุกคนโดนอุ๊บโอเคหลบทันเป็นไง120,000 120,000เป็นไงล่ะคนอย่างตึงอะโอเคโอ้เดี๋ยวโอเคพ่นน้ำมาละเกือบละโอเคอุ๊บ ดู skill พวกนี้อาจจะไม่เท่าไหร่แต่ว่า skill B เนี่ย แน่นอนว่าโคตรแรงทุกคนนะโซโล่ด้วย skill B ของผลมืดตื่นนะดีมากๆเลยทุกคนนะดีกว่าใช้ผลมังกรพวกผลแสงนะผลนี้ดีกว่าเยอะเลย อันนี้คือผมกำลังอวยผลนี้อยู่นะว่ามันดีแล้วก็อยากให้ทุกคนมาเล่นนะโอเค ไปเลยโอ้ยโอเคเจ้าเลยมันฟองน้ำมาโอเคมา skill B เรามาแล้วนะโอเคไปเลย แล้วก็ B นี่ไงมาเลยพ่นน้ำมาพ่นมาพ่นมาเป็นไงทุกคนเจ้าเล็กก็จะครึ่งหลอดแล้วทุกคนนะเป็นไงเร็วไหมก็จะเร็วเลยนะโอ้ยโอ้ยมันพ่นฟองน้ำมาอีกแล้ว หลบหลบเป็นไงหลบไปสิ B แล้วก็ หนีสิครับรออะไรโอ้จิ๋มหายแล้วจิ๋มหายแล้วน้ำมาฟองน้ำมาโอเคโอ้ดีนะ skill V ของบัตร Electro มาก่อนนะโอเคฮึบ ดูดหน้าจะเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ดูโอเคฮึบ นี่ไงโดนหน่อยโดนหน่อยอ้าวไปแล้วเป็นไงทุกคนนะเจ้าดิถึงกับกลัวอ๋อแล้วก็มาที่เดิมเนี่ยนะโอเคฮึบโดนหน่อยเจ้าทะเล damage แสนกว่า โอเคแล้วก็ ดูดหลังดูดหลัง <laughs> ดูดแล้วเจอเลยโอเคคือ นี่ไง โอเคขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยละกันทุกคนนะขออนุญาตเซลฟี่หน่อย <laughs> โอเคถ่ายรูปหน่อยละกันนะกับเจ้าทะเลนะโอเคโอ้ยโอเคฮึบ ดีแล้วก็แคปรูปโอเคแคปรูปแล้วโอเค โอ้จะตายจะตายจะตายโอ้เดี๋ยวโอ้ไม่ไม่ไม่เราจะตายทุกคนนะ อย่าเพิ่งจะเลยเมื่อกี้จมน้ำทุกคนนะ โอเคไม่เอาเผาเงือกมาด้วยคือ นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ โอ้ชิบหายเราพ่นน้ำมาโอเคไม่โดนไม่โดนไม่โดนคือมาหิวไหมฮะหิวเรื่อยๆเลยโอเคมาเลยฟองน้ำนายน่ะเราไม่กลัว ฮึบ ดูดหลังไม่งั้นคนนะเจ้าเลยเหลือ900,000นะ ฮึบมาโอ้โหเป็นพ่นน้ำมา <laughs> skill นี้อันตรายก่อนนะฮึบไปเลยโดนโดนเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะแล้วก็ฟองน้ำมาอีกแล้วฟองน้ำมาอีกแล้วโอเคโอเคหลบได้ฮึบ นี่ดูดดูดดูดแล้วก็ไปแล้วเป็นไงทุกคนนะ <laughs> โอเคมาทำการไม่ต้อง combo หรอก spam skill B แหละ <laughs> ไม่ต้อง combo หรอกผลนี้มันแรงมากแล้วโอ้ยโอ้เต็มเต็มเลยโอ้ดีนะไม่ตาย ขึ้นก่อนเนี่ยคนเหลือ600,000นะเจ้าเลยตอนนี้ skill B โอ้โหมันคำรามมาคำรามมาโอเคคำรามมาเลยนี่เรามีฮิวอยู่นะโอเคไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวพดไม้แล้วฟองน้ำฟองน้ำเหรอนี่เป็นไงวิ่งตัดเลยวิธีวิ่งสวนไปเลยฮึบskill B ไม่มาฮึบ นี่ไงโอ้เว้ยโอ้ยคือโอเค skill B ผม เกณฑ์คนเจ้าเลใกล้ตายแล้วทุกคนนะเหลือ300,000นะตอนนี้ ไปสิครับรออะไรเป็นไงดูทุกคนดูเลือดดิโอ้ย แนะนำเลยทุกคนนะใครอยากจะโซโล่เจ้าทะเลเนาะแนะนำเลยนะผลนี้ ดูจะตายจะตายอ๋อไม่ตายโอเคมาครั้งนี้เราจะปิดฉากก่อนด้วย skill B นะเป็นคนนะแป๊บเดียวเท่านั้นทุกคนนะแป๊บเดียวหรือเปล่าวะเนี่ยน่าจะแป๊บเดียวแหละเอ้ยนี่ดูดดูดโอเคเราจะปิดฉากด้วย skill B ทุกคนนะมาไปเลย skill B ฮึบนี่ตายเรียบร้อยทุกคนนะเป็นไงโคตร <laughs> โคตรตึงทุกคนนะตอนนี้ก็มาถือว่า tier อะไรโอ้ tier หนึ่ง <laughs> tier หนึ่งสุดยอดไปเลยฮะมาถือว่าได้ของอะไรนะอาจจะได้ผลดีๆก็ได้ เอ้ยค้างโอเคเฮ้ยได้โอ้ยได้เลือดเจ้าทะเลแล้วก็ผลยางทุกคนนะเป็นไงใช้ได้เลยไหม <laughs> โอเคผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมนะก็แนะนำเลยทุกคนนะใครจะเอาไปตีทะเลนะผลมือนะ skill B เท่านั้นทุกคนนะ skill อื่นไม่ต้องปลดล็อกมาก็ได้ทุกคนนะปลดล็อกแค่ skill B ก็พอก็ได้ทุกคนนะมาตีเจ้าเลนะมานี่ก็สับเจ้า ผลมือตื่น <laughs> มานี้โอเคผมคิดพอละกันนะครับผมนะใครชอบก็ลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมนะเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปทุกคนนะโอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะบ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย อย่าลืมมาเล่นผลมืดเยอะด้วยทุกคนนะ ผลมืดตึงสุดแล้วโคตรตึงในการตีทะเลนะ